สวัสดีค่ะ อัปเดตช่วงเช้านะคะ ตอนนี้ร้านได้แตกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ลูกค้าเขามาซื้อจอดรถได้เมื่อกี้นะคะ ลงมาสั่งไว้นะคะ เอาเบสสามนะคะ สปินสาม แล้วตำรวจมาไล่ก็เลยไปขยับรถก่อนนะคะ อันนี้เก็บให้นะจ๊ะ วันเนี้ยมาซื้อกันเนี่ย แวะมาเนี่ย คนละหกคันแปดคัน คนละสามคันนะคะ กับเจ้า Electa Go Series นะคะ เนี่ย มาขอดูตัวจริงปุ๊บบอกเลยเอาเบสสามสปินสามนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะหมดไวแน่นอนนะคะ คลิปงัดก็คือลงไปแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวหนูรีบ รีบลงคลิปให้นะคะ พี่เขาบอกยินดีครับ ขอให้ได้ลงแบบลงคลิปได้นะคะ เพราะว่าเป็นลูกค้าที่แบบเขาก็อยากแบบตามมาจากในเพจนะคะแล้วก็ตามมาจากทาง YouTube นะคะ เดี๋ยวรอเขามาก่อนแล้วเดี๋ยวหนูใส่ถุงให้นะคะ อันนี้ก็แบบเฮ้ยเขาดูตัวเป็นตัวตัวอย่างเลยเนี่ย เดี๋ยวเอาคันใหม่ให้นะคะอันนี้ไม่ได้เรียกว่าต้องวางโชว์ไว้แค่นี้นะคะ ไม่ได้ขึ้น stand นะคะ เพราะว่าจะหมดแล้วนะคะ สั่งกันไวมากนะคะ มีแค่ เบส คือเบสมันมาสามสามความยาวใช่ไหมแปดเก้าสิบอย่างละร้อยคันนะคะ แล้วก็สปินแปดเก้าสิบอย่างละร้อยคัน ราคาแปดฟุตเนี่ยอยู่หนึ่ง หกเก้าศูนย์อ่าเก้าฟุตหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์แล้วก็ สิบฟุตหนึ่งแปดเก้าศูนย์นะคะ ด่วนๆนะคะ คลิป test งัดก็ก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้หนูรีบลงก่อน อ่ะ มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว